สวัสดีครับ
Customer
คือห้องจะช่อง
इतना मत सोचो गलत नहीं है, ऐसे वर्ड जल्दी आ रहा है।
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวมาเปิดงานใหม่ให้ชม ป้ายฟูจินะคะ เข้ามาวันนี้เลย ตัวนี้เป็นงาน oversize นะคะ สี่สิบห้ากิโล เชิ้ตทำงานผู้ชาย เชิ้ตช่าง รุ่นนี้เป็น oversize นะคะ เพิ่งมารอบแรกเลย มาล็อตแรกเลยค่ะ นี่ อุ้ยใหม่มาก ใหม่มาก รวมผ้านะคะ มันจะเป็นเขาเรียกอุ้ยมีเดนิมด้วย เชิ้ตทรงช่างมันจะเป็นบางคนเขาเรียกผ้าเวทปอยอ่ะลูกค้า เขาเรียกผ้าเวทปอยอ่ะ
อืม
มันจะเป็นเนื้อผ้ามันจะหนากว่าตัวผ้าคอตตอนบางนิดหนึ่ง
แบรนลี่
ดีนะคะ ตัวนี้ เชิ้ตทรงนี้มันจะเป็นพวกรีรีวายแรงเลอร์ ชมรีวิวก่อนได้ลูกค้า เป็นเชิ้ตทรงช่างนะคะ ตัวนี้เป็น oversize สีมันซีดจังเลย ต้องไปไกลๆ ว้าว พิเศษมากเลยอ่ะ ปนยีน ปนยีนมาด้วย โอ้ รวมแขนสั้นแขนยาวนะคะ ส่วนมากจะเป็นแขนสั้นเนาะ ลูกค้าไม่เห็นโพสเลย นี่เป็น Wrangler เดนิม Wrangler ค่ะ สวยมาก ใหม่มาก เดนิมนะคะ ตัวนี้ยีนบาง ไลฟ์ไปหรือยังทำไมไม่มีคน มันขึ้นไหม มันขึ้นขีดไหม แบรนด์ ยู เอส นะคะ ตัวนี้ สี่สิบห้ากิโลค่ะ แขนยาวปนแขนสั้นนะคะ แขนยาวปนแขนสั้น สีส้มสวย อ่า มีปนลูกฟูกมาด้วย เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ตัวนี้ผ้าลูกฟูกค่ะ ปนแขนสั้นนะคะ ส่วนมากน่าจะ สอง เอ็กซ์ แอล นะลูกค้า ประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล ขึ้น
โอ้
ลายสกอต มีปนผ้าลูกฟูกบาง สวยมาก เป็นผ้า cotton แบบมันหนากว่ามันหนากว่าผ้า cotton ตัวนั้นอะ heavy cotton นะลูกค้าตัวนี้ โอ้สวยมาก แขนเป็นแบบ ทรงช่างเนาะ ที่แขนเอาไว้เหน็บปากกา สวยมาก โอ้โอนาวีนะคะตัวนี้ ชัดมากเลย มีปนผ้าลูกฟูกเนาะ สวยอ่ะ โอ้ตัวนี้สวยมาก โอ้โหใส่เป็นเดทได้เลย
Regular.
เรอใหม่กริบ กระดุมมุกด้วย ลูกค้า Wrangler กระดุมมุก
Red New brand.
โอ้ใช่ ถ้าเป็นเชิ้ต heavy cotton มันจะเป็นแบรนด์พวกนี้เยอะค่ะ แบรนด์พวกนี้เยอะ ใช่ค่ะ งานเข้าไปพี่โทรถามลูกค้าได้ไหมคะเพราะว่าเรียก นะคะควรโทรถามลูกค้า โอ้สวยมากอ่ะ ชอบแนวนี้เก็บได้เลยนะ ลูกค้ามารอบแรกเลย oversize สี่ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ใหม่มาก นี่เชิ้ตทรงช่างนะคะ ตรงนี้เป็น oversize งานรวมไซส์มีเข้ามาหนึ่งกระสอบนะคะ รวมไซส์มาหนึ่งกระสอบ แขนสั้นสวยมาก อ่า นั่นใหญ่แล้วเหรอ
Give me here ना मैडम,
จบแล้ วลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะ
ये आगे करो।
ตัวนี้ลูกค้ารับชมย้อนหลังได้นะคะ